วาจามหาเสน่ห์ จงรัก จงหลง จงเปย์ <laughs> Congratulations สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรัก ดวงชะตาความสัมพันธ์ ดวงชะตาเสน่ห์ของคุณนั้น หรือดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ สัมพันธ์กับดาวพุธที่จะย้ายราศีวันที่ 11 กันยาเวลา 18:36 น.จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีกันกินระยะเวลาไปจนถึง 28 กันยาต้องบอกเลยว่าช่วงนี้วาจามหาเสน่ห์นะสามารถเสกสรรทุกสิ่งทุกอย่างได้นะให้คนรักให้คนหลงให้คนเปย์คุณได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว <laughs> นะคือช่วงนี้วาจาทรงเสน่ห์นั่นแหละนะคะนั่นหมายความว่าคำพูดคำจาของคุณนะจะมีความน่าเชื่อถือมีความน่ารักน่าเอ็นดูนะน่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนานะเอื้อนเอ่ยวาจาคารมคมคายไปจีบใครก็มีโอกาสจีบติดอ้อนใครก็มีโอกาสอ้อนได้นะขอให้ใครปงใครเปนะให้ใครแบบ support สนับสนุนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะนำเสนองานอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้รับอนุมัติ นะคือเสน่ห์ดีวาจาดีนะ ทำให้มีโอกาสสุขสมหวังในความรักสุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือการค้าการขายธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยอานุภาพพลังแห่งคำพูดคำจาของคุณคูณไปอีกเท่าตัวเลยนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี กัน สิงห์พฤษภมีนพิจิกแล้วก็มังกรค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเอง นะต้องบอกเลยนะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นช่วงเวลานี้วาจาของคุณจะดูดีมีเสน่ห์พูดจาอะไรคนก็รู้สึกรื่นหูเข้าใจปะนะคะรู้สึกว่าเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็รู้สึกหลงรักหลงไหลในคำพูดคำจาคารมที่คมคายของคุณนะทำให้มีโอกาสสมหวังในความรักจีบใครจีบติดอ้อนใครก็มีโอกาสอ้อนได้ขอให้ใครปงใครเปหนูชอบอะไรก็บอกเขาไปมีโอกาสว่าจะได้สมหวังดังใจมีคนเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์เอาสินมาให้เพราะว่าวาจาที่อ่อนหวานของคุณนะหรือถ้าเกิดว่า งอนกันอยู่นะช่วงนี้ออดอ้อนพูดจาอ่อนหวานทำให้เขากลับใจเนาะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้กลับมาดีดังเดิมกันได้อย่างง่ายดายหรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนาะนำเสนองานหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารช่วงนี้ลูกค้ารักนะคะหัวหน้าเพื่อนร่วมงานรักเพราะว่าคำพูดคำจามันดูแบบว่าละมุนใจละมุนีเหลือเกินนะทำให้รู้สึกสุขในหัวใจสุขขังสุขขีนะทำให้รู้สึกอยากจะทำดีกับคุณนะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยวาจาจะมหาเสน่ห์นะทำคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชู เมตตาเอ็นดูคุณอย่างเต็มที่ทำให้ดวงชะตาชีวิตดีในรอบด้านทั้งการงาน การเงินความรักก็เบิกบานต้องบอกเลยช่วงนี้สุขสรานจำเริญใจ เทินเอินเอินเอย <laughs> ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ไว้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกริ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย